ฮัลโหล อันนี้อยู่กับเกม Buckshot Mayhem ใช่ไหม อ่านถูกใช่ไหมเพราะงั้นอ่านถูกไม่ถูกเล่นเลย อันนี้ single player อันนี้เป็น beta version ซะด้วย multiplayer เอาอันนี้เลย เล่นกับชาวบ้าน อะไร skin effect ช่างมันไม่แอน เช็คเว็บ ปิดไมค์ในเกมอยู่ อะไร continue เลย เล่นไงอะ ดูคนอื่นเล่นได้ด้วยเหรอ มา รักหน่อยไหม เล่นไงอะ ไงเงางับ อัดอยู่ใช่ไหมอัดอยู่ เล่นมัว เล่นตาเดียวพอ นาย เล่นไงอะ ใครเริ่มก่อน ผมเหรอ ยิงตัวเองเลย <laughs> กูตาย เสียไปอันหนึ่งแล้ว ไหนนาย ใช้ยังไงอ่ะ ยิง วายไม่โดน เอา อันนี้ใช้ไงอะ ใช้ไงเงางับ ต่อ ลองยิงฝั่งนู้นเลย <laughs> โดนด้วย ว้าว ต่อไป โอ้มีกินแอปเปิลด้วยเหรอ ทำไมผมไม่มี โดนหันปืนอีกแล้วเหรอ ไหนยิงมา ผมรับจบเองไว้ไม่โดนอีกแล้ว อันนี้ใช้ไง ยิงเลย ไว้กระสุนจริงซะด้วย แล้วมันจะจบเมื่อไหร่ อีก4รอบ มาอีกรอบ ไว้กระสุนเปล่า ไหนเพิ่มอะไร ว้าว แอปเปิล 2ลูก กับกุญแจมือและแว่นขยาย 2ลูกจริง 2ลูกปลอม ได้อยู่มั้ง มาเร็ว กด เร็วๆ อีกรอบ นาย นายตานายน่ะ กดอีกรอบที่ปืน เร็วๆ อ้าว โดนใส่กุญแจมือ อัดอยู่ใช่ไหม อัดอยู่ เสียงเข้า รับเรื่อง ไม่โดนกระสุนจริง โอ้ สองชีวิตเลยเหรอ กระสุนปลอม เท่ากับว่าถ้ากิน อันนี้ แล้วก็ สอง ไรแล้ว ยิง ฝั่งนั้น เยี่ยมสวย เท่ากับว่าจะเหลือ กระสุนว่าง อันหนึ่ง ใช่ไหม นั่น ใช่จริงด้วย ว้าว เรื่อย ได้สักที อยากลองใช้กระสุน โอ้ มีกระสุนจริง 3อัน ว้าว ไหนเลื่อย ยิงเลย เอ้า เฮ้ย กระสุนว่างหมดแล้ว ไม่ ที่เหลือกระสุนจริงหมดเลย 3อัน ไม่ สวยแล้ว แพ้แน่นอน Screenshot ไว้แป๊บ นายต้องกดอีกรอบนะเปลี่ยนน่ะ ยิงมาเลย ผมรับจบ โอ้เสียสองอันเลยเหรอ สองชีวิต เฮ้ย โดนยิงรอบไม่ตายเลยหรือยัง เหลืออีกชีวิตหนึ่ง เร็วๆ อย่าช้า โดนใส่กุญแจมือ ว่างสองจริงสี่ กินเลย ถ้า ดีดกระสุนจริงไปอันหนึ่งแล้วก็ใส่กิน เปรงเท่ากับว่า ยิงตัวเองได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ถูก แล้วก็ ยิง เอ้ากระสุนว่าง เท่ากับ <laughs> เท่ากับว่าเหลือกระสุนจริงอีก อันหนึ่ง หรือสอง รู้งี้ยิงตัวเองอีกรอบดีกว่ากระสุนว่างอันนั้น กระสุนรอก ไม่ ผมตาย รีบเลยเอาผมออกไปจากที่นี่ นายโหดร้าย จบคลิปเลย